นะครับมันมีข่าวหลุดออกมาแล้วก็สื่อจับตามองอย่างมากเลยว่าภายในงานนี้นะครับทางบิ๊กอ๊อดเนี่ยจะประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกด้วยนะครับซึ่งการพ่ายแพ้ในเกมนี้ของท่าเรือก็ต้องโทษตัวเองด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าจบไม่คมยิงทิ้งยิงขว้างนะครับ สวัสดีครับผมชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารของการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องนี้ครับชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมครับไปเริ่มที่ประเด็นแรกกันก่อนนะครับไปดูข่าวลือสนั่นโซเชียลกันหน่อยนะครับเรื่องของบิ๊กอ๊อดพลตำรวจเอกสมยศนั่นเองนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับโดยล่าสุดเนี่ยทางสมาคมได้ส่งหมายเชิญสื่อมวลชนนะครับให้มาร่วมงาน The Untold Story of เอฟ เอ Thailand นะครับในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กันยายนก็คือสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นงานแถลงข่าวถึงการดำเนินงานมา แปด ปีของสมาคมภายใต้การนำของบิ๊กอ๊อดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะทีนี้นะครับมันมีข่าวหลุดออกมาแล้วก็สื่อจับตามองอย่างมากเลยว่าภายในงานนี้นะครับทางบิ๊กอ๊อดเนี่ยจะประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกด้วยนะครับซึ่งถ้าลาออกก็ถือว่าจะเป็นการออกก่อนครบกำหนดนั่นเองนะครับเพราะว่าตามวาระแล้วเนี่ยจะครบกำหนดในช่วงต้นปีหน้านั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้เนี่ยอาจจะมีการเลือกตั้งมาก่อนเร็วกว่ากำหนดเลยนะครับเพราะว่าตามระเบียบวาระแล้วเนี่ยต้องมีการจัดเลือกตั้งทันทีภายใน เก้าสิบ วันนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้านายกลาออกแล้วเนี่ยสภากรรมการของสมาคมก็จะต้องหมดอำนาจไปด้วยนั่นเองนะครับฉะนั้นถ้าบิ๊กอ๊อดลาออกจริงๆเนี่ยอาจจะได้นายกคนใหม่มาแทนที่ในเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับก็รอดูกันว่านะครับจะเป็นไปตามข่าวลืออย่างที่เขาลือๆกันหรือเปล่านะครับเรื่องของบิ๊กอ๊อดจะลาออกก่อนกำหนดนะครับเพราะข่าวนี้มันมาแรงจริงๆนะครับซึ่งก็เป็นข่าวที่ซุบซิบๆกันในวงการของสื่อบอลไทยนะครับก็รอติดตามดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรในวีคหน้านะครับคุณผู้ชมเรื่องนี้นะครับอ่ะไปกันที่อีกประเด็นนึงครับไปดูเบื้องหลังเกมไทยลีกคู่วันศุกร์ Friday Night กันหน่อยนะครับก็มีเรื่องพลิกล็อกเกิดขึ้นนะครับในสัปดาห์นี้สำหรับไทยลีกนะครับก็เปิดหัวตั้งแต่คู่แรกเลยนะครับก็คือการท่าเรือในบุกไปแพ้ตราด เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อสองนั่นเองนะครับก่อนเกมใครๆก็มองว่าท่าเรือเนี่ยน่าจะกินนิ่มๆไม่ยากนะครับเพราะว่าทุกอย่างเหนือกว่าอย่างมากเลยนะครับเรื่องสถิติที่เจอกันรวมไปถึงผลงานในสี่เกมที่ผ่านมาด้วยนะครับสี่นัดแรกนี่ท่าเรือยังไม่แพ้ใครนะครับแล้วก็เกาะกลุ่มในหัวตารางด้วยนะครับส่วนตราด เอฟ ซี นี่ ยังไม่ชนะใครเลยนะครับเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งในสี่เกมแรกนะครับแต่ว่าเกมนี้เนี่ยตราดทีเด็ดจริงๆนะครับนำเร็วตั้งแต่สิบสามนาทีแรกนะครับทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนโฉมของเกมเลยนะครับเพราะว่ากลายเป็นว่าท่าเรือก็ต้องเปิดแลกมากกว่าเดิมแล้วก็ที่สำคัญคือสี่นัดก่อนในนี้ของท่าเรือเนี่ยกองหลังเนี่ยช่องโหว่เยอะจริงๆนะครับเสียประตูทุกเกมนะครับทำให้ก็เกมนี้ไม่มีทางเลือกพวกเขาโดนนำเร็วก็ต้องลุยหนักทันทีนะครับซึ่งการพ่ายแพ้ในเกมนี้ของท่าเรือก็ต้องโทษตัวเองด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าจบไม่คมยิงทิ้งยิงขว้างนะครับมีโอกาสก็ทำถึงยี่สิบเอ็ดครั้งแต่ก็ทำไม่ได้เองนะครับจ่อแล้วจ่ออีกก็วืดวาดกันไปเองนะครับแล้วก็ตราดเองก็มา สู้ด้วยแบบยิบตาจริงๆนะครับก็เรียบร้อยเลยนะครับการท่าเรือโดนเปิดซิงแพ้ไปนัดแรกนะครับก็ไม่รู้ว่าจะช็อตยาวหรือเปล่านะครับท่าเรือเนี่ยเป็นอย่างนี้ประจำนะครับพอเวลาเขาเรียกว่าเสียความมั่นใจปุ๊บเนี่ยจะไปยาวๆเลยเหมือนกันก็รอดูว่าสัปดาห์หน้านะครับจะกลับมาได้ไหมสำหรับการท่าเรือที่การแพ้ในเกมนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขายังมีบางจุดที่ยังต้องแก้ไขอยู่นั่นเองนะสำหรับการท่าเรือนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับก่อนที่จะจากกันไปเช่นเดิมนะครับฝากไว้ด้วยนะฮะ วาย เอ ดี พี Thailand นะครับ Youth Athlete Development Program นะครับวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เข้าถึงได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับเดี๋ยวเขาจะมีจัดฟุตบอลแคมป์นะครับสำหรับเยาวชนอายุ แปดถึงสิบสอง ปีช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับมีกิจกรรมมากมายแล้วก็จะมีนักเตะทีมชาติไทยไปเซอร์ไพรส์ภายในงานด้วยนะครับใครสนใจสมัครหรือว่าจะดูรายละเอียดต่างๆลงทะเบียนได้ที่ คิว อาร์ Code ในภาพนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้อย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ